ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่
รายการ
อะไรแล้ว
SDC
Young Group Christmas Reality Show
เย้
และมีการแสดงของเด็กปากบางชุดที่2นะคะชื่อชุดว่ายิ้มใจบายท้อง
ช่วยด้วยผมว่ายน้ำไม่เป็นช่วยผมด้วยผมจะจมแล้วช่วยผมด้วยผมจะจมแล้ว
ก็มีสาวงามคนหนึ่ง
เจ๊
พายเรือไป
เจ๊ช่วยผมด้วยเจ๊
ในกระเป๋าเขามีอะไรก็ไม่รู้
เจ๊ช่วยผมด้วยผมจะจมแล้ว เจ๊ช่วยผมด้วย
เราอยู่ที่ โรงพยาบาลมอ
ค่ะชั้นที่ 6 เป็นตึกผู้ป่วยเด็ก
วันนี้เรามามอบความสุขให้กับน้องๆที่
ใช่ตั้งแต่เช้าเลยนี่คนที่มามอบความสุขวันนี้ก็มีกุ๊กมีพี่นิกนะคะพี่โย อาจารย์ตะนะคะพี่นิก
สวยค่ะ แล้วก็มี
แล้วก็มีคุณลุงเจษฎาแต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ไม่รู้ค่ะ วันนี้เรามาซ้อมเพลง Caroling ก่อน
สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเรานี่อยากให้ดูคนนี้ค่ะแกนนำของเรา ไม่อยากจะบอกว่า
เจ้ามีแผนการสำหรับทุกคนนะถ้าเกิดป้านวยอยู่พวกเธอก็แรงถ้าเกิดป้านวยไม่อยู่พวกเธอก็แข็งแรงใช่ป่ะเห็นไหม ใช่แต่พระเจ้าก็ให้มาแบบเฉียดฉิวเสียวแต่ก็มาทันเวลาอยู่
สเปคคำว่าทันเวลาตอนนี้เรา caroling วันแรก
ใช่ค่ะแล้วก็เรา
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพี่จูนตอนนี้เรามาทำหน้าที่เป็นทูตสวรรค์นะคะดูบรรยากาศทูตสวรรค์
นี่ค่ะบ้านพี่จูน
โซลิดนะคะถ่ายแล้วก็ส่งให้พี่กิฟต์
ได้
เรามีคำสั่งนะคะเดี๋ยวพี่กิฟเจอกัน
เราจะได้ดู
ดาราประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาแน่นอน ทูตสวรรค์ร้องอวยพรประชากรเอ๋ยจงยินดี กุมารน้อยประสูติแล้วงามเพลิดเพลินเลยราตรี เชิญประทับในชีวิตให้ข้านี้พ้นบาปเอ๋ย In excelsis Deo Gloria in excelsis Deo มาน้อยเยซูพระสุที่โรงโคแสนต้อยตาม ดาวประหลาดได้นำนักปราชญ์ทั้งสามไปถึงพระกุมารและถวายบรรณาการ ด้วยบทยอกกำยานและทองคำมอบถวายแด่กุมาร
ยังไงบ้างสำหรับคริสต์มาส มองเห็นไหม สนุก
อยากให้มาอีกไหม
อยากให้มาอีกไหม
เป่าแท้
ตรงนี้เดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ
นี่นะคะ เป็นอาหารยั่วพี่กิฟ
อันนี้ของปลารสอันนี้ด้วยนะคะกิฟ
นี่คือ ชาดาคืออะไร
น้ำเต้าหู้ไง
อ๋อน้ำเต้าหู้น่ากินมากใช่ใช่นี่ซาลาเปาที่เราอยากกินมานานไส้หมูแดง ตอนนี้เราอยู่บ้านปลารสแล้ว สวัสดีดังกา
ของน่ากินมากหอมสุดเลยครับ
คำสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์
คิดถึงเธอ
นั่นแหละสามคำของเขาเอาหมวดสามคำ
มองไม่เห็น
พระเจ้าอวยพรครับ
พี่กุ๊ก
อยากได้แก้ว
พี่เขาขอมาหลายวันแล้ว
นี่ค่ะ อ้าวก๋วยเตี๋ยวรออยู่
วันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยวดูเราดูก่อนนะคะว่าบ้าน
เอาสามคำ
อยากกินเตี๋ยว
เดี๋ยวกลับไปเอาแก้ว
สวัสดีค่ะ
กินเตี้ยววะสั้นคำกินเตี้ยววะ
กินเตี๋ยววะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เอ็มหนักเลย
นี่หิวมาก
เอาเดี๋ยวอะไรนะ
กินไม่หมด
เมื่อวาน
วันแรกหิวมาก หิวข้าวหิวข้าวมาก
หิวข้าวมากวันที่สอง
อะไรนะหนูอิ่มแล้ว
หนูอิ่มแล้ววันที่สามกินไม่หมด ชีไม่พ้นเรื่องกินนะคะคนนี้นะก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปถามน้อยหน่านะคะน้อยหน่าคะหยิบน้ำมะพร้าวมาเผื่อด้วย
นี่ค่ะน้ำมะพร้าวค่ะ เอาราดหน้าไหมคะ
ผู้โชคดีนะคะถามอาจารย์เจค่ะเกิดมาอายุ32ปีถูกผู้หญิงหอมแก้มเป็นยังไงบ้างคะ
อาจารย์ทำอย่างนี้คุณ
นี่คือผู้โชคผู้หญิงคนนั้นนะคะ
คุณยายสวัสดีค่ะ แล้วก็คุณตาด้วยนะคะ
นี่คือ
มีความสุขความเจริญในลูกสาวเว้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ Merry Christmas We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Tidings to you wherever you are. Good tidings. For Christmas and a Happy New Year.